อ้าวพร้อมนะเอาตักใส่สีฟ้า ฟ้าไปเทใส่ถ้วยสีฟ้านะลูก เอออย่าให้หกนะอย่าให้หกนะโอเคเอามาเติมใหม่ ใส่ถ้วยสีฟ้านะลูก อ่าฮะใส่ถ้วยสีฟ้านะลูก เทเลยเก่งมากลูก อ้าว
หมด
ยังไม่หมดเลยอ้าวตักใส่สีฟ้าให้เต็มเลยเต็มเต็มเลยนะ เต็มเต็มเลยนะ สีฟ้านะลูก โอเคพ่ออย่าให้ล้นนะอย่าให้ล้นนะ อย่าให้ล้นนะโอเคเอาตักใส่ถ้วยสีเขียว green green ลูก green green อยู่ไหน green เล็งดีๆนะเล็งดีๆนะโอเคไม่หกเลย good boy
ไม่หก
ตักอีกแล้ว green ยังไม่เต็มเลย มาตักแล้ว ตักแล้วตักน้ำเร็ว ใส่สีเขียวนะลูก green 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 เทใส่ green ลูก green อยู่ไหน โอ้โหเก่งมากเลยเอาเทใส่ pink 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 ลูก pink อ่ะ pink pink อยู่ไหนนะ pink อยู่ไหนนะเท pink ถือมาดีๆลูกระวังหกถือดีๆ ถือดีๆ pink นะ pink นะ pink นะโอเค good boy
เต็มเต็ม
purple purple เลยจัง purple ตักใส่ purple แล้ว Purple ตักใส่ purple เลยลูกถือดีๆนะ ถือดีๆนะเลยจัง เร็วมา purple ก่อน purple purple เออถือดีๆนะ purple นะ purple อยู่ไหน purple อยู่ไหนลูก purple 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 good boy good boy อ้าวเอาไปตักมาใส่ orange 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 ลูก orange ว้าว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  โอเค good boy อ่ะ yellow yellow
ดูดิ
yellow last one สุดท้ายแล้วลูก yellow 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 where is yellow yellow โอ้เทใส่ถ้วยสิลูก yellow good boy อ้าว yellow อีกทีหนึ่งลูก yellow มีนิดเดียวเอง เอาไป yellow อีกทีหนึ่งลูก yellow good boy
โลดต้นไม้
<laughs>
เติมน้ำให้เต็มแก้วก่อน โอเค เดี๋ยวค่อยไปรดต้นไม้ทีหลังนะ โอเค เติมน้ำให้เต็มแก้วนะ อย่าให้น้ำหกนะ ริวจังค่อยๆถือลูกประคองน้ำมาดีๆนะ น้ำไหนยังไม่เต็ม
จ้า
orange orange ก็ไม่เต็ม ริวจังเติม orange หน่อย ว้ายน้ำใน orange นิดเดียวเอง
นี้เต็มแล้ว
เต็มแล้วเต็มแล้ว ไปตักมาก่อนลูกไปตักมาก่อนเติม orange ก่อนนะ เติม orange ให้เยอะๆหน่อยนะ โอเค orange น้อยกว่าคนอื่นเลย orange อยู่ไหนนะ ถือดีๆนะ
โอแลนไม่เต็ม
เออ อุ้ยลิจังช่วย orange เกือบเต็มแล้ว purple อ่ะ purple ก็มีนิดเดียวนะ
เพิ่
purple
มไหน
นี่ purple อ่ะเติม purple นิดนึง เติม purple นิดนึง Good boy อ้าวแล้วดูซิอันไหนยังไม่เต็มนะ อันไหนน้อยๆนะ อันไหนน้อยๆนะ มีอันไหนน้อยอีกไหม เมื่อยหลังแล้วเหรอลูก <laughs> โอเคอาตักไหนใส่สิลูก อันไหนน้อยๆนะ เติมอันน้อยๆให้เต็มนะ ดูสิ สีไหนน้อยลูก ไหน อันไหนน้อยๆ
อันนี้
อันนี้น้อยเหรอ
พี
ว้าว Good boy อ้าว แล้วริวจังริวจังฟังแบบนี้นะริวจังเอาแก้ว purple นะมาเทใส่ เออ อันนั้นวางไว้ก่อน โอเค เอา purple purple ยก purple มา ระวังหกนะ ยก purple มาเอาไปเทใส่ในนั้นนะ ระวังหกนะ ถือสองมือนะ อย่าให้หกนะลูก โอเค เอาไปเทใส่ ไปเทใส่ Good boy โอเค อ่ะ เอาสีส้ม สีส้ม orange orange โอเค ถือดีๆนะลูก โอเค ไปเทใส่นะครับ Good boy โอเค เอา green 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 โอเค ค่อยๆถือนะ สองมือประคองกันนะ ดูดีๆนะ แล้วเทน้ำอย่าให้หกนะลูก โอเค good boy pink pink อ่ะเร็ว เอา pink ไปเทเร็ว pink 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 good boy โอ้ย ถือดีๆนะ ระวังหกนะลูก good boy good boy เย้ blue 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 อยู่ไหน blue โอ้ blue เยอะนะ ต้องถือดีๆนะ เดี๋ยวหกนะ อย่าให้หกนะ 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 โอ้ย อันสุดท้าย last one last one สีอะไรนะ
สี
สีอะไรลูก อันไหนยังไม่ได้เทนะ ดูดิ ดูดิ อันไหนยังไม่เทนะ สีอะไรลูก
สีเหลืองล้างไม่เลย
สีเหลือง yellow โอเค เทไว้ Good boy อ่ะเก็บด้วยซ้อนกันซ้อนกัน ซ้อนกันให้หมดเลย โอเค good boy อ่ะซ้อน
นี้ ยังไม่เต็ม
ซ้อนกันลูกซ้อนกัน
นี้ยังไม่เต็ม
<laughs> ก็ซ้อนกันแล้วไงลูก
นี้ ผิด